สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดวันอังคารประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือปี สองพันยี่สิบสาม การงานการเงินความรักสุขภาพเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากันนะคะ อิทธิพลของไพ่การเงินเข้ามาอยู่ตำแหน่งใบแรกนี่ถือว่าดีนะ อาจจะมีอิทธิพลของไพ่อัศวินเข้ามาบ้าง ก็เป็นเดือนที่เราขยันนะที่จะหาเงินนะคะ หรือว่ามีเรื่องของการเงินการลงทุนเกิดขึ้นเนี่ยนี่ถือว่าส่งผลดีนะกับคนที่เกิดวันอังคารนะคะ แต่มันก็มีไพ่ดาบแหละเข้ามาบ้าง มันก็อาจจะมีศัตรูบ้าง หรือมีคนนำความเดือดร้อนมาให้นะคะ หรือมีคนเข้ามาสอดส่องนะคะ หรือเข้ามาตรวจสอบคนที่เกิดวันอังคารบ้างนะคะ แล้วเรื่องของสุขภาพร่างกายหรือปัญหาต่างๆอาจจะเข้ามาบ้าง คนที่เกิดวันอังคารนี่นะคะ ดวงชะตาเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองดวงชะตาอยู่นะ เดือนนี้อาจจะต้องแบบสวดมนต์ให้มากขึ้น ทำบุญให้บ่อยขึ้นนะคะ ก็จะทำให้ดวงชะตานี่นะคะ ถือว่าราบรื่นนะคะ แล้วก็คนไหนที่ติดบนบานศาลกล่าวอะไรไว้นะคะ ก็อยากจะให้กลับไปแก้นะคะ ก็จะทำให้นะคะในเรื่องของนะคะ ดวงชะตาดีมากขึ้นนะคะ แล้วก็การไปทำตามคำพูดหรือคำมั่นสัญญานะคะ ก็จะทำให้นะเกิดเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะคะ กับคนที่เกิดวันอังคารด้วยนะคะ ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชาย ตำแหน่งนี้อาจจะมีปัญหาความไม่เข้าใจกันนะคะ หรือว่าต้องกลับไปดูแลหรือใส่ใจ หรือว่าผู้ใหญ่ในตำแหน่งนี้อาจจะมีเรื่องของการเจ็บอาการป่วยเกิดขึ้นนะคะ และตำแหน่งของผู้ใหญ่นะคะ หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิง ตำแหน่งนี้อาจจะมีปัญหาจุกจิกกวนใจบ้าง แต่ถือว่านะคะยังเป็นตำแหน่งที่เข้ามาส่งเสริม หรือเข้ามาสนับสนุนดวงด้านการเงินอยู่ มองว่าไม่เสียหายนะคะ ในตำแหน่งของบ้านอยู่อาศัยสำนักงานร้านค้า อาจจะเป็นเดือนที่นะคะมีการต่อเติมซ่อมแซม หรือมีการยกย้าย อันนี้มองว่าไม่เสียหายอะไรนะคะ แต่ถ้าไม่มีการต่อเติมซ่อมแซมนะคะ หรือการยกย้ายเกิดขึ้นต้องกลับไปตรวจสอบในตำแหน่งของตัวบ้าน หรือตัวร้าน ต้องทำให้เกิดความสว่าง เกิดความสะอาดนะ จะทำให้โชคการเงินนะคะ ไหลเข้าตัวบ้านหรือตัวร้านมากยิ่งขึ้น รวมถึงคนในบ้านจะมีอาการเจ็บอาการป่วยนะคะ ก็กระชับความสัมพันธ์กับคนในครอบครัวด้วยนะคะในตำแหน่งของญาติพี่น้องนี้ดีมากๆ ญาติพี่น้องเป็นคนที่มีฐานะ หรือมีคนที่มีตำแหน่งนะคะ ค่อนข้างที่จะเข้ามาให้การช่วยเหลือนะ คนที่เกิดวันอังคารได้นะคะ และตำแหน่งของบริวาร ถือว่าจะได้บริวารที่ดีนะคะ เข้ามาช่วยเหลือนะคะ โดยเฉพาะบริวารที่เป็นคุณสุภาพสตรีนะ อันนี้ถือว่าดีมาก และตำแหน่งของลูกหรือหลานนะคะ ก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่น่าที่จะนำข่าวดีมาให้ ทั้งเรื่องของความสุขนะ เรื่องของความรัก เรื่องของการเงินต่างๆนะคะ ก็ยังเข้ามานะ ทำให้คนที่เกิดวันอังคารมีโชคในตำแหน่งนี้ด้วยนะคะ และตำแหน่งของเพื่อนนะคะ ถือว่านะคะ ยังได้เพื่อนที่ดีนะ เพียงแต่ว่าอาจจะมีความคิดนะคะ ที่แตกต่างกันอะคือบางทีเป็นเพื่อนกันแต่อายุต่างกันเยอะอะความคิดแตกต่างกันเรื่องของภูมิความรู้ต่างๆด้วยนะก็คือมีความขัดแย้งกันเรื่องของความรู้เรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องของความเชื่อเรื่องของความศรัทธาฉันก็ให้ไประวังตรงส่วนนี้ละกันเพราะอาจจะกระทบกระทั่งกับเพื่อนได้ง่ายหรืออาจจะมีปัญหาเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็มากระทบความสัมพันธ์กับเพื่อนได้ในตำแหน่งของการช่วยเหลือจะมีคนเข้ามาในการช่วยเหลือนะคะแล้วก็เข้ามาแก้ไขปัญหาให้กับคนที่เกิดวันอังคารต้องมองว่านะเดือนนี้ก็อาจจะเป็นเดือนที่นะคะยังมีพละกำลังอะนะคะกับเรื่องของการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆอยู่โดยเฉพาะนะคะอาจจะกำลังคิดถึงคุณสุภาพสตรีก็ได้หรือมีความคิดที่อยากจะเดินทางไปที่ต่างประเทศนะหรือมีอาจจะมีความคิดที่อยากจะเคลื่อนไหวเรื่องงานเรื่องธุรกิจนั่นแหละไพ่ยิปซีพยากรณ์ก็บอกยังไงเดือนนี้ก็ยังเป็นเดือนที่ดีนะคะแล้วก็ยังเป็นเดือนที่ส่งผลกับเรื่องของการเงินหรือโชคลาภต่างๆสำหรับคนที่เกิดวันอังคารด้วยนะคะถ้ามองเรื่องของการทำงานเนี่ยนะคะก็อิทธิพลของไพ่งานนี่ยังเกิดโอกาสกับคนที่เกิดวันอังคารแต่ไพ่ดาบไพ่อุปสรรคมันค่อนข้างมากก็เป็นเดือนที่อาจจะถูกตรวจสอบบ้างนะหรือเป็นเดือนที่อาจจะถูกจับผิดนะคะหรืออาจจะมีคนเข้ามานะคะทำให้เรื่องของการทำงานติดติดขัดขัดบ้างสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะโดยเฉพาะนะคะปัญหาที่เกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่นะคะหรือปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสถานที่ต่างๆนะที่เราจะไปติดต่อธุรกิจการงานคนที่เกิดวันอังคารก็ยังต้องระวังนะหรือยังต้องวางแผนให้ดีนะคะแต่ถามว่าจะผ่านปัญหาไปได้ไหมมีโอกาสที่จะผ่านปัญหาไปได้บางคนก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะเพียงแต่ว่าเรื่องธุรกิจเรื่องงานนี่มันเป็นเรื่องที่เราต้องแบบยื่นขอนะใบรับรองหรือยื่นขอเอกสารที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการ เปิดกิจการต่างๆนะคะก็มีโอกาสที่จะมีข่าวดีเช่นเดียวกันนะคะแต่ถามว่าเดือนนี้งานจะหนักจะเหนื่อยไหมก็ไพ่ดาบมันเข้ามาหลายใบมันก็เหนื่อยบ้างหรือมีเรื่องให้เราต้องไปแก้ไขบ้างนะคะแต่ถือว่าเดือนนี้ยังไงก็จะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือแหละทำให้คนที่เกิดวันอังคารนะคะยังสามารถนะคะแก้ไขปัญหาไปได้นะคะก็ให้ควบคุมเรื่องของอารมณ์อย่าใจร้อนนะคะส่วนเรื่องของการเงินขึ้นเจ็ดเหรียญเลยการเงินดีนะคะรายได้ค่อนข้างเกิดโอกาสกับคนที่เกิดวันอังคารก็เป็นคนที่ขยันด้วยนะในเรื่องของการสร้างรายได้เรื่องการเงินการลงทุนนะคะเพียงแต่ว่าตำแหน่งนะของบ้านอยู่อาศัยสำนักงานร้านค้าหรือตำแหน่งของผู้ใหญ่เนี่ยนะคะหรือกับเพื่อนเนี่ยนะคะอาจจะเข้ามาสร้างปัญหาการเงินให้หรือมีค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้แล้วเรื่องสุขภาพร่างกายของคนที่เกิดวันอังคารนะคะก็อาจจะเข้ามาด้วยนะทำให้เรื่องของค่าใช้จ่ายอาจจะรั่วไหลไปบ้างนะคะฉะนั้นเรื่องของการเงินการทองก็อยากจะให้รอบคอบนิดนึงนะคะแล้วก็วางแผนการเงินให้ดีแต่ขึ้นเจ็ดเหรียญแล้วยังไงการเงินก็สวยอยู่แล้วนะเพียงแต่ว่าเราก็ไประวังเรื่องของค่าใช้จ่ายละกันอยากให้เกิดค่าใช้จ่ายที่บานปลายและยังมีไพ่หนึ่งเหรียญด้วยนะโชคลาภการเงินนะคะฉะนั้นถือว่าดวงการเงินนี่มันเข้ามามากกว่าหนึ่งใบรายได้ก็เข้ามามากกว่าหนึ่งช่องทางอยู่แล้วเพียงแต่อิทธิพลของค่าใช้จ่ายก็เยอะเหมือนกันฉะนั้นคนที่เกิดวันอังคารก็ให้วางแผนการเงินให้ดีแล้วกันแล้วก็ระมัดระวังเรื่องของกฎหมายเรื่องของคดีความด้วยนะคะอันนี้ก็ให้ไปรอบคอบตรงส่วนนี้รวมถึงจะเดินทางไปไหนก็ต้องเตรียมเอกสารให้เรียบร้อยนะหรือว่า ต้องระวังการถูกปรับนะคะด้วยนะคะฉะนั้นก็ต้องไปควบคุมตรงส่วนนี้ละกันส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดก็มีโอกาสนะคะที่จะพบรักต่างวัยพบรักกับคนต่างถิ่นต่างชาติอาจจะพบรักกับคนที่มีลูกติดด้วยนะเข้ามาพัวพันนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะก็ยังมีไพ่ความรักเกิดขึ้นนะแต่มันก็ยังมีอิทธิพลของไพ่ที่เหมือนกับว่ายังพัฒนากันแบบยากนิดหนึ่งมันไม่ใช่แต่เป็นเรื่องของความรักที่ต้องรักกันอย่างเดียวนะคะแล้วก็มันต้องเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องปรับกันได้ด้วยต้องช่วยเหลือกันเรื่องการเงินการทองด้วยต้องดูแลกันได้อะนะคะฉะนั้นคนโสดก็ถือว่าความรักความสัมพันธ์ที่เข้ามาเราอาจจะต้องแบบใช้เวลาพูดคุยหรือพัฒนากันไปเรื่อยๆส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็เป็นคู่ที่ดีนะเพียงแต่เดือนนี้นะคะยังมีอิทธิพลของไพ่แบบไม่ค่อยพึงพอใจนะกับเรื่องของความรักเท่าไหร่มีเรื่องหงุดหงิดกวนใจแหละฉะนั้นก็ให้ไปปรับกันนะคะหรือคู่ครองคนรักอาจจะมีปัญหาสุขภาพก็ได้นะคะฉะนั้นก็ต้องไปดูแลใส่ใจกันแหละหรือต้องเติมความหวานให้กันมากๆหน่อย สุขภาพร่างกายก็ปัญหาโรคเครียดโรคไมเกรนนะคะแล้วก็มีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของระบบทางเดินหายใจสมองและปลายประสาทอิทธิพลของไพ่นะคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของช่องท้องกระเพาะอาหารเรื่องของลำไส้ต่างๆต้องระวังนะคะ แล้วก็นะคะอาจจะมีเรื่องของปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของความจำด้วยนะคือแบบ ลืมง่ายอะนะหรือว่าความจำเสื่อมแบบนี้นะคะ เรื่องของอุบัติเหตุต่างๆก็ต้องรอบคอบด้วยในช่วงนี้นะคะ ก็มองว่าสุขภาพร่างกายไม่น่าที่จะมีปัญหาอะไรมากเพราะยังเห็นอิทธิพลของไพ่คุณหมอเก่งๆเข้ามาดูแลอยู่นะแต่เราก็ต้องระวังนะคะแล้วก็ต้องไปลดความเครียดลงด้วยและไม่ใช่แต่สุขภาพร่างกายของคนที่เกิดวันอังคารอาจจะมีปัญหากับผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดด้วยนะหรือสุขภาพร่างกายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของคู่ครองคนรักหรือญาติพี่น้องนะคะหรือเพื่อนนะคะอาจจะมีปัญหาสุขภาพตรงส่วนนี้นะคะ เป็นเดือนที่เราต้องหาเวลาไปทำบุญ นะคะแล้วก็ไปสร้างกุศลให้มากๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดในแต่ละช่วงอายุเป็นอย่างไรคนที่เกิดในช่วงอายุ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม ปีดวงชะตาถือว่าดีนะจะได้รับโอกาสกับเรื่องของการทำงานหรืออาจจะมีเรื่องของสัญญานะเกิดขึ้นด้วยกับเรื่องของงานนะคือการต่อสัญญางานจะเกิดขึ้นบางคนก็อาจจะมีการทำธุรกิจเสริมนะหรือมีความคิดที่จะเดินเรื่องเอกสารไปทำงานที่ต่างประเทศอันนี้มองว่าเกิดโอกาสส่วนเรื่องของการเงินนะคะรายได้ยังเข้ามาเรื่อยๆนะคะนี่ถือว่ายังมีดวงที่จะมีผู้ใหญ่เข้ามาอุปถัมภ์ด้านการเงินนะคะส่วนเรื่องของความรักสำหรับคนโสดมีคนเข้ามาคุยแล้วนะคะอาจจะเป็นคนต่างถิ่นต่างชาติก็ได้หรือว่าเป็นรักต่างวัยแต่เป็นความรักที่ยังไม่เปิดเผยนะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะความรักนะคะก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ จะได้คู่อุปถัมภ์แต่ต้องปรับกันหน่อยนึงนะคะคนที่เกิดในช่วงอายุ ยี่สิบสี่ ปีนี่ดวงดีทั้งเรื่องงานการเงินและก็เรื่องของความรักด้วยนะคะโดยเฉพาะเรื่องของการเงินเรื่องความรักนี่เด่นมาก คนที่เกิดในช่วงอายุ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ปีเด่นเหมือนกันค่ะเรื่องงานเพราะเป็นคนขยันนะธุรกิจการงานเติบโตแล้วสามารถทำยอดได้ด้วยนะนะทำให้เรื่องของการทำงานเคลื่อนไหวในทิศทางที่ดีมากขึ้นเติบโตมากขึ้นการเงินนี่รายได้ดีมีสภาพคล่องส่วนเรื่องของความรักเนี่ยนะสำหรับคนโสดก็มีคนเข้ามาพูดคุยนะคือบางคนนี่เข้ามามากกว่าหนึ่งคนเลยนะคะฉะนั้นในเรื่องของความสัมพันธ์นี่อาจจะเป็นช่วงที่เราต้องแบบพยายามนะศึกษาดูใจกันไปก่อนนะคะเพราะยังไม่รู้ว่าเราชอบใครมากกว่าไงส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่นะคะก็ถือว่าเป็นความสัมพันธ์นะคะที่ต้องไปปรับกันนะคะแล้วก็ต้องหาเวลาใกล้ชิดกันด้วยอย่าเอาแต่ทำงานอย่าเอาแต่หาเงินน่ะต้องหาเวลาไปกินข้าวด้วยกันบ้างนะคะจะทำให้เรื่องของความรักดีมากขึ้นคนที่ทำเรื่องกู้เงินนะคะหรือว่ากำลังเดินเรื่องเอกสารต่างๆก็น่าที่จะมีข่าวดีนะคะคนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด ปีนะคะเดือนนี้อาจจะเหนื่อยกับเรื่องของการทำงานบ้างอาจจะถูกจู้จี้จุกจิกบ้างนะคะแต่ถือว่ายังไงก็ส่งผลในด้านดีนะโดยเฉพาะนะคุณสุภาพสตรีอาจจะเข้ามาส่งเสริมดวงด้านการทำงานการเงินนี่รายได้ดีเลยมีโอกาสที่จะมีเรื่องของการเงินที่ดีหรือมีทรัพย์ก้อนโตหรือการซื้อการขายหรือการลงทุนก็เกิดกำไรนะคะส่วนเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่นนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักต้องไปปรับกันสุขภาพร่างกายก็ให้ระวังปัญหาช่องท้องกระเพาะอาหารค่ะคนที่เกิดในช่วงอายุ ยี่สิบเก้า ปีนะคะเดือนนี้นะคะในเรื่องของการทำงานอาจจะติดขัดไม่ราบรื่นนะคะหรือมีการเคลื่อนไหวค่อนข้างยากอาจจะเป็นช่วงที่นะคะหยุดงานก็ได้หรือมีปัญหาสุขภาพหรือบางคนนี่อาจจะถูกพักงานนะคะฉะนั้นการทำงานยังต้องระวังให้มากที่สุดการเงินก็ค่าใช้จ่ายเยอะนะคะก็งานมันไม่เดินไงมันก็ทำให้เรื่องของการเงินก็ค่อนข้างเกิดค่าใช้จ่ายมีโอกาสถูกหลอกถูกโกงนะ ฉะนั้นยังต้องควบคุมการเงินสุขภาพร่างกายก็เป็นปัญหาที่ทำให้เกิดค่าใช้จ่ายด้วยนะคะส่วนเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่นส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักก็จะมีปัญหากันนะคะคนที่เกิดในช่วงอายุนี้บางคนนะอยู่ในช่วงที่กำลังพักฟื้นอันนี้มองว่าไม่เสียหายนะคะหรือบางคนนี่ก็อาจจะเป็นช่วงที่ มีเรื่องของกฎหมายเรื่องคดีความนะคะซึ่งอาจจะเป็นช่วงที่เราแบบยังไม่สามารถที่จะเคลื่อนไหวการทำงานได้อยู่แล้วนะคะฉันก็ถือว่าไม่เสียหายอะไรนะคะแต่ถ้าถามว่าเดือนนี้การทำงานมันจะเติบโตไหมมันก็ติดขัดแหละไพ่ดาบมันก็มีอุปสรรคมากกว่าทุกวันเราก็ต้องพยายามอย่างเต็มที่แต่ถ้าคนที่เกิดในช่วง ยี่สิบเก้า ปีนะคะทำงานที่เกี่ยวข้องกับเป็นแพทย์เป็นพยาบาลขายประกัน ทำงานข้าราชการทำงานหรือทำธุรกิจอะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการขายเหล็กโลหะอะไหล่โรงกลึง ทำประตูม้วนนะหรืออุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์ต่างๆอันนี้มองว่าไม่เสียหายยังถือว่าเป็นอาชีพแต่ก็ยังเป็นเดือนที่ยังต้องเหนื่อยอยู่นะคะคนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ สามสิบถึงสามสิบสาม ปีนี่ดวงดีมากๆนะคะการทำงานจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะหรือเคลื่อนไหวได้ดีเกิดความก้าวหน้านะเรื่องการเงินรายได้ดีมีสภาพคล่องเลยนะมีดวงที่จะมีโชคลาภในเรื่องของการเงินนะคะส่วนเรื่องของความรักนี่ต้องมองว่าคนโสดก็มีดวงที่จะพบรักนะหรือมีคนเข้ามาพูดคุยนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดีค่ะคนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ สามสิ สิบสี่ถึงสามสิบหก ปี เดือนนี้อาจจะมีความสับสนความว้าวุ่นใจนะคะ การทำงานต่างๆอาจจะต้องระวังหรือต้องรอบคอบให้มากที่สุดนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่เราต้องวางแผนกับเรื่องของการทำงานถามว่า สามสิบสี่ถึงสามสิบหก ปีเนี่ยงานมันจะเคลื่อนไหวได้รวดเร็วไหมยังนะคะ เพราะมันยังมีปัญหาเราต้องแก้ไขโดยเฉพาะบางคนเนี่ยนะกำลังอยู่ในช่วงที่กำลังศึกษาหรือกำลังจะต้องเรียนให้จบ หรือว่าอาจจะต้องแบบทำงานให้ผ่านโปรด้วยนะคะ มันก็ยังมีปัญหาอยู่แล้วก็ปัญหากับเพื่อนด้วย ปัญหากับผู้ใหญ่นะก็อาจจะเข้ามาโดยเฉพาะเรื่องของความรู้นะหรือเรื่องของการศึกษาต่างๆ อาจจะเข้ามากระทบได้กับเรื่องของการทำงานหรือธุรกิจนะฉะนั้นเรื่องงานอาจจะต้องระวังนิดนึงนะหรือต้องวางแผนให้ดีนิดนึงนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินก็ค่าใช้จ่ายเยอะนะคะ ก็อาจจะมีปัญหาค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นนะคะ แต่ถ้าเดือนนี้เราไปทำกุศลทำบุญ ทำบุญกับผู้สูงอายุนะคะ สร้างโบสถ์วิหาร ให้ทุนการศึกษานะคะ บริจาคเงินช่วยนะเหลือนะคะในเรื่องของอุปกรณ์ทางการแพทย์ต่างๆ อันนี้มองว่าไม่เสียหายกับเรื่องของการเงิน แต่ถ้าเราไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ ค่าใช้จ่ายก็ยังต้องระวังนะคะ อาจจะมีปัญหาความขัดแย้งด้านการเงิน ด้านผลประโยชน์ด้วย ส่วนเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่นนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักก็จะมีปัญหากันนะคะ อันนี้ให้ไปปรับกันด้วย คนที่เกิดช่วงอายุนี้ถ้าดวงชะตาทำคุณคนไม่ขึ้นนะ หรือทำอะไรก็ไม่สำเร็จให้ไปตรวจสอบในตำแหน่งของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าเราวางในตำแหน่งที่ถูกต้องหรือเปล่านะคะ รวมถึงนะคะอย่าไว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่ำจนเกินไป หรืออย่าไว้ในที่ที่ไม่เหมาะสม คือใกล้ห้องน้ำ ใกล้เตาไฟ นะคะ หรือว่าหันไปทางด้านหลังบ้าน หันด้านข้างแบบนี้ไม่ได้ ต้องหันออกทางหน้าประตูบ้านอย่างเดียว แล้วก็ทำให้เกิดความสะอาดด้วย อย่าเอาสิ่งของไปบังนะ หรือถังขยะไปใกล้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ต้องเก็บทำความสะอาดให้ดีนะคะ จะทำให้ดวงดีมากขึ้น และถ้าติดบนบานศาลกล่าวอะไรไปให้กลับไปแก้นะคะ อันนี้เป็นเรื่องของการทวงนะ ในเรื่องของคำมั่นสัญญาด้วยนะคะ คือบางคนเคยขอพรไว้ว่าอยากจะเรียนให้จบ หรืออยากจะไปทำงานต่างประเทศอะไรประมาณนี้ ถ้าได้แล้วนะคะ ก็กลับไปแก้ซะนะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบเก้า ปีนี้ดวงยังดีมากๆ โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีพลังเยอะ ไม่ค่อยกลัวกับปัญหาหรอกนะคะ และบางคนไม่ได้อยู่ที่ประเทศไทยนะ ทำงานต่างประเทศนะคะ ฉะนั้นถือว่าดวงชะตาหน้าที่จะเกิดโอกาส หรือคนที่อยู่ที่ประเทศไทยอ่ะ อยากจะเดินเรื่องไปทำงานต่างประเทศก็ถือว่าส่งผลดีอยู่แล้ว คุณสุภาพสตรีนั่นแหละจะเข้ามาเชื้อเชิญนะ หรือเข้ามาทำให้เราเกิดโอกาสที่ดีนะคะ ส่วนคนที่ทำงานอยู่ที่นี่หรืออยู่ที่เมืองไทยทำงานประจำก็มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ การเงินนี่รายได้ดีนะคะ แล้วก็เรื่องของความรักคนโสดมีดวงนะ ที่จะพบรัก แต่คนโสดจะเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองมากนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีมาตรฐานด้วย อาจจะเป็นคนที่แบบ ชอบคนต่างชาติเนี่ยนะ ฉะนั้นก็ถือว่ามีโอกาสค่ะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ก็เป็นความรักที่ยังสดชื่นนะ หรือยังเป็นความสัมพันธ์ที่ดี คนไหนที่กำลังรอข่าวดีด้านต่างๆนะคะ ก็จะมีความสำเร็จเช่นเดียวกัน คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ สี่สิบ ปีนะคะ เดือนนี้นะคะอาจจะเป็นเดือนที่ยังต้องเหนื่อยกับเรื่องของการทำงานนะคะ เรื่องบริวารลูกน้องต่างๆ ยังต้องเข้ามาให้จัดการอยู่นะคะ แต่ถือว่ายังจัดการไปได้นะคะ แต่ต้องใจเย็นนะ อย่าใจร้อนนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยไพ่ดาบส่วนใหญ่จะมีค่าใช้จ่าย อันนี้ก็ให้ควบคุมเรื่องของการเงิน อาจจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับเรื่องของการต่อเติมซ่อมแซมเรื่องลูกเรื่องบริวาร หรือมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดไม่เด่นนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักต้องไปปรับกัน คือบางคนอายุ สี่สิบ ปีเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ว่ากำลังวุ่นวายเรื่องลูกนะ เรื่องบริวาร เรื่องเอกสารต่างๆ ที่เราต้องไปจัดการทำให้ถูกต้องอะนะคะ ก็อาจจะเข้ามาในช่วงนี้ด้วยนะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ สี่สิบเอ็ด นะคะ จนถึงช่วง สี่สิบสาม ปีนะคะ ก็ถือว่าการทำงานยังส่งผลในด้านดีนะคะ แต่อย่าไปจู้จี้จุกจิกมากนะคะ ต้องทำงานให้เรียบร้อยนะคะ ทำงานให้แบบละเอียดนิดนึงนะ ส่วนเรื่องของการเงินนี่รายได้ดีนะคะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่นนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักก็จะมีปัญหากัน อันนี้ให้ไปปรับกันนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ สี่สิบสี่ถึงสี่สิบหก ปีนะคะ ถือว่าการทำงานก็ยังติดขัดนะ เป็นเดือนที่เหนื่อยมากๆกับเรื่องของการทำงานด้วยนะคะ อาจจะมีการปรับเปลี่ยนมีการยกย้ายเกิดขึ้น หรือธุรกิจการงานก็เคลื่อนไหวยากนะคะ แล้วก็อาจจะมีปัญหาด้านการเงินด้วยนะคะ ค่าใช้จ่ายค่อนข้างมาก เรื่องความรักก็ไม่เด่นสำหรับคนโสด คนที่มีคู่ก็จะมีปัญหาชีวิตคู่ชีวิตรัก สุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยดีนะคะ ฉะนั้นถือว่าเดือนนี้ต้องรอบคอบกับการใช้ชีวิต แล้วก็ลดความเครียดลงให้มากๆหน่อยนะคะ คนที่ทำธุรกิจการงานนะที่เกี่ยวข้องกับเป็นแพทย์เป็นพยาบาลทำงานครูบาอาจารย์ทำงานด้านโหราศาสตร์ รวมถึงคนที่ขายประกันขายเหล็กโลหะอะไหล่โรงกลึง อันนี้มองว่าถูกโฉลกนะคะ หรือคนที่ทำกายภาพบำบัดด้วยนะ หรือหมอกระดูก นะคะ อันนี้มองว่าถูกโฉลกอะนะคะ หรือคนที่ทำงานแบบนวดแผนโบราณอะ อันนี้มองว่าถูกโฉลกเหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันก็เป็นไพ่ดาบแหละ มันก็เป็น งานที่เราแบบ ต้องเหนื่อยอะนะคะ แล้วก็เหงื่อมันต้องออกอะ มันถึงได้เงินอะนะคะ ฉะนั้นขอให้อดทนละกันนะคะ แล้วก็อยากให้ระวังเรื่องสุขภาพนิดนึง คนที่เกิดในช่วงอายุ สี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบเก้า ปีนี้ดวงเด่นทั้งเรื่องงานนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงที่ดี การเงินนี่มีโชคการเงินเลยนะ มีโชคลาภการเงิน อาจจะมีโชคอยู่ในตำแหน่งของทะเบียนรถก็ได้ หรือว่าเบอร์โทรศัพท์มือถืออะนะ อาจจะมีโชคในเรื่องของการเงินเข้ามาลองไปเสี่ยงดูนะคะ หรือเลขบัตรประชาชนน่ะนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนี่ถือว่าคนโสดมีดวงนะ ที่จะมีคนเข้ามาเริ่มต้นนะคะ ส่วนคนที่มีคู่สามีภรรยายังเป็นความรักที่ดีนะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ ห้าสิบ ถึง ห้าสิบสอง ปีนะคะ อันนี้ต้องระวังปัญหากับเรื่องงาน ปัญหากับผู้ใหญ่ ปัญหากับหัวหน้า นะคะ อันนี้ให้รอบคอบนิดนึง แล้วก็นะเรื่องการเงินก็ค่าใช้จ่ายเยอะ เรื่องของความรักนะคะ ก็ต้องไปปรับกันนะคะ รวมถึงนะคะ เรื่องของปัญหาความขัดแย้งต่างๆหน้าที่จะเข้ามานะคะ อันนี้ก็ต้องไประวังด้วย แล้วก็เรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เรื่องของนะคะ การที่เราไปแบบไปบนบานศาลกล่าวอะไรไว้นะคะ ถ้าได้แล้วขอให้กลับไปแก้แล้วกันนะคะ แต่ถ้าเดือนนี้มีเรื่องของการตั้งศาลนะคะ นี่มองว่าไม่เสียหายอะไรนะคะ หรือว่ามีเรื่องของการไปทำบุญนะคะ ให้กับ บรรพบุรุษ อันนี้ก็มองว่าไม่เสียหายนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ ห้าสิบสามถึงห้าสิบหก ปีนะคะ ถือว่าดวงยังส่งผลดีนะคะ กับเรื่องงานการเงินเรื่องความความรักก็ดีนะ แล้วก็คุณสุภาพสตรีน่าจะนำข่าวดีมาให้นะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ ห้าสิบเจ็ด นะคะ ถึง หกสิบ ปี เดือนนี้นะคะ อาจจะมีปัญหาเราต้องจัดการบ้าง แต่ถือว่ายังจัดการไปได้ แต่ปัญหาเรื่องบริวารลูกน้องอาจจะต้องระวังนิดนึงนะ ต้องทำให้ถูกต้องนะ อาจจะเป็นเดือนที่เราต้องแบบเข้าไปควบคุมนะคะ เข้าไปดูแลนะ หรือว่าต้องทำให้เอกสารต่างๆในตำแหน่งของบริวารลูกน้องนะคะ มีความถูกต้องนะคะ ด้านกฎหมายด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ ก็คือยังเป็นเดือนที่มีค่าใช้จ่ายนะ ก็ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎหมาย เรื่องของคดีความหรือเอกสารบางส่วน รวมถึงเรื่องลูก เรื่องบริวาร เรื่องสุขภาพต่างๆ อาจจะมีค่าใช้จ่าย เรื่องความรักอยากให้ไปปรับกันนะคะ แต่ถ้าคนที่เกิดในช่วงอายุ ห้าสิบเจ็ดถึงหกสิบ ปีทำงานที่เป็นงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎหมายต่างๆ หรือทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเยาวชนน่ะ อันนี้มองว่าถูกโฉลกนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุนะคะ หกสิบเอ็ดถึงหกสิบสาม ปีดวงเด่นค่ะ ทั้งเรื่องงานการเงินเรื่องของความรักนะคะ หรืออาจจะมีข่าวดีเกิดขึ้นด้วย เรื่องของการเดินทางนะคะ ต่างๆ น่าที่จะเข้ามา คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ หกสิบสี่ถึงหกสิบหก ปี เดือนนี้ต้องระวังปัญหากับเรื่องของการทำงานหรือการประสานงานกันนิดนึง เอกสารสัญญาต่างๆนะคะ ต้องรอบคอบโดยเฉพาะกับหุ้นส่วนนะคะ อาจจะมีเรื่องของปัญหากันนะคะ หรือมีการแยกกันเกิดขึ้นนะคะ กับเรื่องของหุ้นส่วนด้วยนะคะ ฉะนั้นเรื่องธุรกิจการงานยังต้องระวัง การเงินก็ค่าใช้จ่ายเยอะนะ ฉะนั้นต้องรอบคอบ เรื่องของความรักต้องระวังเรื่องของมือที่สามนะคะ สุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยดีนะคะ โดยเฉพาะคนไหนที่กำลังจะไปผ่าตัดทำศัลยกรรมอ่ะนะ ต้องดูแลตัวเองหรือต้องตรวจสุขภาพก่อนที่จะไปรับนะคะ ในเรื่องของการผ่าตัดด้วย แล้วก็ต้องบอกคุณหมอด้วย ว่าเรามีอาการแพ้อะไรบ้าง หรือมีปัญหาสุขภาพส่วนตัวอะไรบ้าง อันนี้ต้องบอกให้ครบเลยนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุนะคะ หกสิบเจ็ด ถึงหกสิบเก้า ปีนี่ถือว่าดวงเด่นทั้งเรื่องงานการเงินและเรื่องของความรักแล้วก็เพื่อนน่ะอาจจะนำข่าวดีมาให้นะคะ เรื่องของการเดินทางระยะใกล้ๆนะคะ ก็จะมีเกิดขึ้นนะคะ มันก็เป็นเดือนแห่งความสุขนะ คนที่เกิดในช่วงอายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบสอง ปีดวงเด่นค่ะ ถือว่าดวงชะตานี่จะมีข่าวดีทั้งเรื่องงานการเงินนะคะ และเรื่องของความรักด้วยนะคะ เรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เรื่องของกุศลผลบุญนะคะ ก็มีโอกาสที่จะเข้ามานะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุนะคะ เจ็ด สิบสามถึงเจ็ดสิบหก ปี เดือนนี้นะคะต้องระวังเรื่องสุขภาพเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ อาจจะมีเรื่องของการผ่าตัดเกิดขึ้นนะคะฉะนั้นต้องดูแลตัวเองให้มากๆนะคะ แต่ถือว่าสุขภาพร่างกายยังมีคนเข้ามาดูแลหรือยังเข้ามาใส่ใจนะคะ หรือยังผ่านปัญหาไปได้ คนไหนที่กำลังจะเข้าการผ่าตัดถามว่าจะมีปัญหาไหมไม่มีปัญหาอะไรนะคะ จะสามารถผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ แต่เราก็ต้องดูแลตัวเอง แล้วก็ต้องหาเวลาไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์ด้วยนะคะ ก็จะทำให้ส่งผลดีมากขึ้น คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ เจ็ดสิบเจ็ด นะคะจนถึง แปดสิบ ปี ดวงชะตาถือว่ายังส่งผลดีมากๆนะยังมีความราบรื่นทุกเรื่องเลย โดยเฉพาะคนไหนที่กำลังแบบเคลื่อนไหวนะกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจหรือเรื่องที่เรื่องทางอ่ะมีความคิดที่จะขายนะคะหรือมีความคิดที่จะขยับขยายพื้นที่ต่างๆ ก็น่าที่จะมีข่าวดีทุกเรื่องด้วยนะคะก็จะมีคนเก่งๆนั่นแหละเข้ามาช่วยเหลือนะคะหรือเข้ามาทำงานให้ แล้วทำให้ส่งผลดีมากยิ่งขึ้น สุขภาพร่างกายก็ยังแข็งแรงอยู่นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะคะ เดือนนี้ก็เป็นเดือนที่มีไพ่การเงินสวยอยู่แล้วนะคะไพ่ดาบเข้ามาหามันก็ต้องเคลื่อนไหวในเรื่องของการเงินให้มากหน่อยนึงนะคะ แล้วก็ยังมีอิทธิพลของไพ่ที่มันเกี่ยวข้องกับค่าใช้จ่ายเรื่องหนี้เรื่องสินน่ะเข้ามาบ้าง แต่ก็ยังมีไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เข้ามาดูแลอยู่นะ แต่ถือว่าบุญกุศลที่เราทำเนี่ยมันค่อนข้างลดลงไปละ คนที่เกิดวันอังคารต้องไปสร้างกุศลเพิ่มมากขึ้นนะคะ หรือต้องพยายามปฏิบัติธรรมด้วย รวมถึงเรื่องของการสวดมนต์ต่างๆนะคะ ก็น่าที่จะเข้ามานะคะทำให้เกิดโอกาสหรือแคล้วคลาดทุกเรื่องนะคะ ก็ถือว่าเป็นคนที่ใจบุญใจกุศลนะคะ ก็เป็นคนที่แบบ อาจจะ ช่วยเหลือสังคมแหละ หรือช่วยเหลือคนที่มีปัญหาด้วยนะคะฉันก็ถือว่าคนที่เกิดวันอังคารก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะนะต้องนะคะลุกขึ้นมานะคะ แก้ไขปัญหาด้วยตัวเอง และยังต้องช่วยเหลือคนรอบข้างด้วยนะคะสารอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นนะคะ ก็ยังเกิดโอกาสกับคนที่เกิดวันอังคารแน่นอนนะคะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจนะคะที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้นะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ